ฝรั่งเศสเปิดตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นล่าสุด Mistral สาม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอาวุธนำวิถีพื้นสู่อากาศระยะสั้นที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยได้รับการพัฒนาโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ ของฝรั่งเศสระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโดรนอากาศยานไร้คนขับเฮลิคอปเตอร์ไปจนถึงเครื่องบินไอพ่นที่มีความเร็วสูงและแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความสามารถในการหลบหลีก Mistral สาม ใช้เทคโนโลยีหัวนำวิถีอินฟราเรดแบบ Imaging ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง เช่นการใช้แฟลร์หรือ ไอ อาร์ Jammer จากเป้าหมายศัตรู หนึ่งในจุดเด่นของ Mistral สาม คือความสามารถในการยิงแล้วลืมหรือ Fire and Forget ซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติการสามารถยิงอาวุธและหลบหนีจากจุดยิงได้ทันที เพิ่มความปลอดภัยให้กับทหารภาคพื้นดิน ความเร็วสูงสุดของขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาทีหรือมากกว่าแมท สองจุดเจ็ด ซึ่งเพียงพอที่จะตามเป้าหมายที่มีความเร็วสูงพร้อมกับสามารถทำมุมเลี้ยวได้มากถึง สามสิบ จี ซึ่งสูงกว่าเครื่องบินไอพ่นส่วนใหญ่ที่มักจำกัดอยู่ที่ เก้า จี ทำให้มั่นใจได้ว่า Mistral สาม สามารถไล่ตามเป้าหมายที่คล่องตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดความสามารถในการยิงมีรัศมีตั้งแต่ ห้าร้อย เมตร ไปจนถึง แปด กิโลเมตร โดยมีเพดานยิงสูงถึง หก กิโลเมตร ระบบนี้สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างรุนแรงด้วยหัวรบระเบิดแรงสูงขนาดประมาณ สาม กิโลกรัม ซึ่งบรรจุลูกเหล็กทังสเตนจำนวนนับร้อยเพื่อเพิ่มความเสียหายบริเวณเป้าหมายระบบฟิวส์ของ Mistral สาม ใช้เทคโนโลยี Proximity และ Impact Fuse ซึ่งจะทำให้อาวุธระเบิดเฉียดเป้าหมายได้แม้ไม่ชนโดยตรง ทำให้อัตราความแม่นยำในการสังหารต่อการยิงหนึ่งนัดสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในกลุ่มอาวุธประเภทนี้ ระบบนี้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมอุณหภูมิตั้งแต่ลบสี่สิบองศาเซลเซียสจนถึงบวกเจ็ดสิบเอ็ดองศาเซลเซียสพร้อมกับการบำรุงรักษาที่ต่ำและสามารถเก็บรักษาได้นานถึง ยี่สิบ ปีโดยไม่ต้องซ่อมแซมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนการติดตั้งและใช้งานสามารถดำเนินการได้ภายในเวลาไม่เกิน ห้า วินาทีจากการเตรียมการยิงทำให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว Mistral สาม สามารถติดตั้งบนแพลตฟอร์มที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขาตั้งพื้นฐานรถยนต์หุ้มเกราะเรือรบหรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ทำให้ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งในกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศซึ่งต่างจากระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆที่มักต้องอาศัยฐานยิงเฉพาะ ภายหลังสงครามในยูเครนความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศยุโรปตะวันออก ส่งผลให้ เอ็ม บี ดี เอ เพิ่มกำลังการผลิตจาก สิบ ชุดต่อเดือนในปี สองพันยี่สิบสอง เป็น สี่สิบ ชุดต่อเดือนในปลายปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป แปด ประเทศได้แก่ฝรั่งเศส เบลเยียม เอสโตเนีย ฮังการี โรมาเนีย สโลวีเนีย สเปน และเดนมาร์ก ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงจัดซื้อ Mistral สาม ร่วมกันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมความมั่นคงของยุโรป สำหรับประเทศเดนมาร์กได้เริ่มรับมอบระบบนี้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ขณะที่สเปนเตรียมรับมอบในปี สองพันยี่สิบหก ภายใต้โครงการจัดซื้อที่เซ็นสัญญาไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่แสดงให้เห็นว่าหลายประเทศในยุโรปให้ความสำคัญกับระบบป้องกันภัยระยะใกล้ที่มีความแม่นยำและตอบสนองเร็วอย่าง Mistral สาม ในภาพรวม Mistral สาม ไม่ได้เป็นเพียงระบบป้องกันภัยทางอากาศธรรมดาแต่คือการแสดงออกถึงความพร้อมของฝรั่งเศสในการรักษาความปลอดภัยทางอากาศขั้นสูงในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโดรนราคาถูกที่ใช้ในการสอดแนมหรือการโจมตี ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีความเร็วเหนือเสียง Mistral สาม แสดงให้เห็นว่าอาวุธที่มีขนาดเล็กและใช้งานง่าย ก็สามารถมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างแท้จริงทั้งยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังระบบป้องกันภัยโดยไม่จำเป็นต้องลงทุนในระบบขนาดใหญ่หรือซับซ้อน